สวัสดีครับมื้อนี้ครับอ้ายปากห้วยผ้ามาปลาโขงครับมื้อนี้ได้หลายแน่ครับครับโอ้ตัวนี้ ตัวละห้าโลสิบโลได้นะครับตัวนี้ครับ โอ้ ครับเมื่อวานนี้เอาเฮ็ดเล่นครับเมื่อวานนี้มื้อนี้เอาจริงครับ ปลาแม่น้ำโขงครับ ครับโอ้ สองสี่ห้าหกได้เจ็ดตัวครับ อู้ยมีตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ครับ ปลาเพียครับปลาเพียแม่น้ำโขงครับซอยแซ่บครับ ถือม่องเกือบเอาบ่ได้ครับ บางทีเลยเฮ็ดม่องขาดหลายเถื่อเลยเนาะทอดเนาะ อ่า โอ้ ปล่อยมันบ่เนาะ ฮะ <laughs> ว้าว ให้เป็นหาบเลยครับ <laughs> มีไผจับได้คือผมหรอครับ รุ่นนี้ครับ ใหญ่เลยครับ นี่ครับ แม่น้ำโขงปลาน้ำไหลครับซอยแซ่บครับปลายอดนิยมครับช่วงนี้ผมจะล่าแตะปลาเพียครับ ปลาแนวปลาหนังจังล่าอีกสามเดือน ช่วงนี้ยังหลาย ครับ โอ้ อีกมองครับนี่ครับมองมองเดี๋ยวไปตีครับ สิบห้าเส้นครับ ตอนนี้ยังบ่อยู่อยู่ เออขายพอได้ซื้อ เขาจักกิโลมามา ได้บ่